เห็นไหม มันไม่ใช่สารเคมีนะคะ ส้มเองก็เพิ่งรู้ องุ่นแห้งไปแล้ว นี่ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
พบกับส้มและทีมในช่องแม่บ้านแคลิฟอร์เนียนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปตัดองุ่นหลังบ้านเนาะ เพราะว่าเพื่อนบ้านบอกว่าอยากกินองุ่นจากบ้านของเรานะคะ เขาบอกว่าครั้งก่อนเอาไปแล้วมันอร่อยมากเลยเนาะ ก่อนจะตัดองุ่นมีการใช้แรงงานทีมตัดต้นกระถินนะคะ <laughs> กระถินนี่ส้มเก็บไปเยอะมากแล้วนะคะ ส่งไปรษณีย์ขายทั้งกระถินอ่อนกระถินแก่เนาะ นี่เลยตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้ว แต่ก็พอเก็บได้อยู่ใครอยากมาเก็บก็มาเก็บเอานะคะ บางครั้งมันสูงส้มก็ไม่อยากจะเก็บมันเนาะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาตัดองุ่นแล้วจ้า นี่นะคะองุ่นมีไม่เยอะหรอกปีนี้ เพราะว่าเราตัดแต่งกิ่งมันนะคะ ให้มันมีพุ่มน้อยลง แต่ว่ามันก็หวานขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นนะคะ นี่ชอบนี่ ว้าว Is it sweet? Want to try it? ส้มจะให้ทิมตัดออกให้หมดเลยนะคะ เพราะว่ามันมีตัวกระรอกกระแตมากินเต็มไปหมดแล้วนะคะ ก็เลยจะตัดออกให้หมดแล้ว มันอยู่ข้างในพุ่มมันอยู่ข้างใน เราออกไม่ได้นะเล้าไก่ ที่จริงมันหวานมากเลยนะแต่ละพวงนี่หวานจริงๆ เอามาสิ <laughs> น้องไก่กินข้างล่างมันไปหมดแล้ว หวานมากสดๆจากต้น <laughs> ไม่ต้องล้างเลยนะคะ หลายๆคนคิดว่าเอ๊ะฝุ่นขาวๆจากองุ่นนี้นะคะ มันเป็นสารเคมีเนาะ เห็นไหม มันไม่ใช่สารเคมีนะคะ ส้มเองก็เพิ่งรู้เนาะ แต่ตอนเป็นเด็กก็มีคนบอกว่าสารเคมีทั้งนั้นเลยอู้อยู่ไอ้ขาวๆเนี่ยนะคะ แต่ที่จริงมันไม่ใช่เนาะ มันเป็นคราบที่องุ่นเขาสร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันแมลงเนาะ ทุกคนมันเกิดขึ้นเอง ส้มไม่ได้ฉีดยาเลยนะคะ ไม่ได้ใช้สารแมลงเลย ยาฆ่าแมลงเลย แล้วก็ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเลยเนาะ ปลูกอยู่ในเล้าไก่ เล้าไก่มันก็เป็นมูลไก่นะคะ เขาก็เจริญเติบโตของเขาเอง มีแต่รดน้ำบ้างเป็นบางทีนะคะ ดูสิ อันนี้แบบว่าเหลืองๆแบบนี้หวานเจี๊ยบเลยนะคะ จะกลายเป็นลูกเกดซะแล้ว เห็นไหมทุกคน จะกลายเป็นลูกเกดอยู่แล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยววันนี้มีน้องๆมาก็จะแจกน้องๆไป แล้วก็แบ่งให้เพื่อนบ้านเขาด้วยค่ะ นานๆกว่าทีมจะออกมาหลังบ้านนะคะ แต่ว่าถ้าเขามาทีนึงเขาก็ตัดแต่งกิ่งให้นะ แต่ว่าเขาไม่ค่อยออกมานะคะ มีแต่ส้มดูแลหลังบ้านเองเนาะ แต่ถ้าเขามาเขาจะช่วยแต่งกิ่งให้นะคะ ทีมเป็นผู้เชี่ยวชาญมากในเรื่องการปลูกผักและต้นไม้ แต่ว่าไม่ค่อยออกมาทำให้ส้มทำเขาบอกให้ส้มทำเนาะเขาสอนเนาะ นี่ โอ้ย สวยงามเชียว <laughs> มีการกินละ <laughs> ตัดไปกินไป
Lost all those.
Very sweet. ทีมต้องไปเข้าไปในเล้าไก่ที่จะไปตัดองุ่นเนาะ มันเข้าไปอยู่ในเล้าไก่นะคะ องุ่นของเรา ดู ปีนี้มีฟักทองเยอะเลยนะคะ ฟักทองไอ้ข้าวตอกของไทยเนาะ ดูสิ เลื้อยขึ้นมาอยู่บนไอ้หลังคาเล้าไก่นี่ ฟักทองของเรา โอ้โห อันนี้นะคะกลายเป็น องุ่นแห้งไปแล้ว นี่ ตรงนั้นก็มีพุทราจีนนะคะส้มตัดไปแล้ว เยอะเลยแต่ว่า มันไม่ค่อยหวานนะคะต้นนั้นไม่ค่อยหวานเลย เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะตัดทับทิมได้แล้วนะคะ ทับทิมก็ มีเยอะเลยยังไม่ทันได้แก่เนาะ ส่วนนี้ก็มีถั่วฝักยาวเยอะมาก ฟักทองซูกินี่เยอะเลยค่ะ ตอนนี้ส้มก็ได้จ้างเพื่อนบ้านนะคะ มาช่วยทีมทำรั้วหน้าบ้านเนาะรั้วใกล้จะเสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวถ้ารั้วเสร็จส้มจะพาทุกคนไปประจนภัยนะคะ เก็บเห็ดแล้วก็ตกปูตกปลาอีกนะคะ ตอนนี้ก็คือทำรั้วให้เสร็จก่อนเนาะ เดี๋ยววันนี้ส้มและทีมก็ขอตัวลาก่อนนะคะ เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ